ครับสวัสดีครับอิ่มหลายสมปีครับพี่น้อง ฝนตกฟ้าขาดเลยครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่หน้าโรงงานโตมี่เด้อครับเด้อคลองเจ็ด เบิ้งบรรยากาศครับพี่น้องผมไทยเบิ้ง ถ้าขายกาแฟ ลูกค้าเขาเมื่อแล้วหาโมง โอ้พี่น้องเอ้ยลำบากเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง พ่อค้าแม่ค้า ไก่ทอดมั่งลูกชิ้นมั่ง ก็มี ไอศกรีมมั่งครับ ลูกค้ารถสิบล้อถ้าลงเขาครับถ้าโรงงานเขาบรรจุเขา ครับผม ฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขายดอกมือนี่ นี่รถกาแฟผมครับ ห่อไว้ย่างดีพี่น้องย่านกาแฟมันเปียก <laughs> โอ้ เอา ธรรมชาติสรรสร้างให้ สร้างสรรค์ให้พี่น้องบ่เป็นหยังนะครับสู้กันไปพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ฝากคำบกคมไว้จังน้อยพี่น้อง อย่าไปคิดท้อแท้การงานเถียดอยู่ สันหนูซึกไม่ลาว่างไว้แล้วยางหนีเด้อพี่น้องเด้อ ทีมหลายสมปิขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้โยมันขวัญยืนครับถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะครับเด้อสวัสดีครับ